หมอหญิงนะคะ ทันตแพทย์หญิงบุษฎี แสงหิรัญวัฒนาค่ะ
แล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Smilehub Dentalclinic ค่ะ ค่ะ คุณหมอคะช่วยแนะนำตัวเองคร่าวๆให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
เรามาเรียนด้านทันตกรรมเนี่ยค่ะที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ แล้วก็หลังจากเรียนมา หก ปีก็ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทองนะคะ จากตรงนั้นน่ะเราก็ มาดูต่อว่าเราอยากจะเรียนเฉพาะทางด้านไหนค่ะ ซึ่งสาขาที่เราสนใจก็คือสาขาทันตกรรมเฉพาะทางจัดฟันค่ะ
ค่ะ คุณหมอช่วยอธิบายคำว่า American Board ให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ
ก็ American Board นะคะจะเป็นเหมือนคุณวุฒิที่ต้อง pursue ต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ ปกติถ้าเราเรียนสามปีที่อเมริกาเนี่ยก็จะได้ปริญญาโทมา แล้วก็ American Board เนี่ยเราจะต้องเหมือนกับยื่นเคสคนไข้ที่เรารักษาเนี่ยอย่างน้อย หก เคส และเป็นเคสที่มีความยากที่เขากำหนดไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราสอบตรงนี้ผ่านนะคะ เราถึงจะได้ American Board มา
ในการจัดฟันของที่นี่มีความพิเศษยังไงเหรอคะ
ก็งานจัดฟันที่นี่ค่ะ เราจะเริ่มดูแลคนไข้ตั้งแต่กลุ่มเด็กเล็กเลย ตอนนี้ screening examination ที่ควรจะเป็นนะคะ ควรจะดูคนไข้ตั้งแต่อายุ เจ็ด ขวบนะคะ แล้วเราก็จะดูแลคนไข้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆจนถึงระยะเวลาที่เหมาะสมค่ะ นอกจากนี้หมอก็ยังเอาพวกซอฟต์แวร์แล้วก็เครื่องสแกนสามมิติอะค่ะ เข้ามาช่วยในการวางแผนการจัดฟันให้มีความแม่นยำมากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้การรักษาเนี่ย สามารถทำได้ในเวลาที่กระชับขึ้นนะคะ จากที่สมัยก่อนอาจจะต้องจัดฟันกัน สาม ปี ห้า ปี สิบ ปีก็มีอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ตั้งเป้าหมายว่าเราอยากจะจัดฟันคนไข้ส่วนใหญ่เนี่ยให้เสร็จภายใน หนึ่งถึงสอง ปี หลังจากนี้เราก็อยากจะต่อยอดไปที่นำนวัตกรรมใหม่ๆจากที่อเมริกาค่ะ เข้ามาเสริมทัพให้กับการรักษาเรามากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็อยากจะเชิญคุณหมอที่ เป็นทีมทันตแพทย์ที่มีความสามารถชำนาญการด้านต่างๆค่ะ เข้ามาช่วยเหลือในการให้การรักษาคนไข้แบบบูรณาการมากขึ้นค่ะ